ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
คลิปนี้ ยายจะขอมาเมาส์กันถึงซีรีส์จีน 3 เรื่องที่ยายกำลังติดตามอยู่ แบบที่เรียกว่าติดงอมแงมเลยล่ะค่ะ เรื่องแรกก็ต้องเรื่องนี้เลย ซีรีส์ rom-com สุดฮาฝากรักไว้ที่ท้ายครัว หรือ Dating in the Kitchen ของนักแสดงสาวเจ้าบทบาทที่กำลังมาแรง เจ้าลูซือ ที่เปิดเรื่องมาก็สนุกปังขำกากเอามากๆ สมกับที่นางเป็นตัวแม่สาย comedy จริงๆ คราวนี้นางรับบทกูเซิงหนาน เชฟสาววัยละอ่อนฝีมือไร้เทียมทาน ที่ชะตากำลังอยู่ในช่วงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก โชคร้ายสุดๆ ไปมีเรื่องมีราวกับลู่จิน นักธุรกิจพันล้านวัยลุง พระเอกของเรื่อง ที่กำลังจะมาเทคโอเวอร์โรงแรมที่นางทำงานอยู่ ถึงขั้นทำให้ตกงาน แถมอาจโดนฟ้องร้องต้องขึ้นโรงขึ้นศาลอีกด้วย แต่ในความวายป่วงทั้งปวงนั้น ก็ดูเหมือนจะมีหนทางรอดอยู่ เมื่อหนุ่มใหญ่วัยลุงแอบเท่คนนี้นั้น กลับติดใจในรสมือนาง แบบไปกินอาหารที่ไหนที่ไหนก็ไม่อร่อยอีกต่อไปแล้ว เอาแต่คิดถึงอาหารที่น้องนางเอกทำขนาดนั้นเลยทีเดียว จึงยื่นเงื่อนไขให้นางเอกมาเป็นเชฟส่วนตัวทำอาหารให้ทาน ไปจนกว่าจะหมดหนี้ต่อกัน จุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ทั้งเปรี้ยวและหวานเจือขมนิดๆ ครบรสยิ่งกว่าเมนูใดๆของทั้งคู่จึงได้เริ่มต้นขึ้น ใครชอบซีรีส์ที่มีการโชว์การทำอาหารแบบจัดเต็ม แบบดูไปน้ำลายไหลไป แถมความหวานปนฮาของคู่พระนางที่มีเคมีแบบไม่ธรรมดา สไตล์หนุ่มใหญ่สุดเนี้ยบ กับสาวน้อยที่สวยน่ารักแต่แอบโก๊ะๆหน่อย บอกเลยว่าอย่าพลาดเชียวค่ะ ขอ spoil หน่อยว่า การแกล้งอ่อยแบบทีเล่นทีจริงใส่กันของทั้งคู่ แบบไม่มีใครยอมใครในช่วง EP แรกๆนั้น เป็นอะไรที่ทั้งฮาและน่ารักเอามากๆ โดยเฉพาะคุณพระเอกที่หลายคนอาจคิดว่า แก่ไปหน่อยไหม แต่ดูไปดูไป บทนี้เนี่ย เขียนมาเพื่อเขาเลยแหละ เสน่ห์มาเต็มมากๆ และถ้าใครรู้สึกคุ้นๆหน้า เขาก็คือท่านทูตสายเอี้ยเซียว จากเรื่องดาบมังกรหยกนั่นเองค่ะ เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ปัจจุบันที่ทำได้ดี โดนใจยายมากจริงๆ แถมเดินเรื่องก็ไว จังหวะ comedy เนี่ยแบบเอาตาย ถึงขั้นขำกาก นอนกลิ้งบนเตียงเลยทีเดียว เส้นโรแมนติกก็ทั้งน่ารักทั้งจิ้นฟินกระจาย ใครสาย rom-com ต้องดูค่ะ เรื่องนี้มีซับไทยนะคะ ตามไปชมกันได้ที่ VTV กับไอชีอีได้เลยค่ะ มากันที่เรื่องที่2ซูฉือ ใต้เท้าสาวยอดนักสืบ หรือ Maiden Holmes ซีรีส์จีนย้อนยุคโรแมนติกสืบสวนสอบสวน ที่เพิ่งจบไปสดๆร้อนๆ ในตอนแรกที่ยายได้ดู ตอนช่วงต้นๆเรื่องเนี่ย ก็แอบคิดว่าพล็อตคล้ายเรื่ององครักษ์เสื้อแพรอยู่นะ แต่พอเลย EP 3 ไปแล้ว ก็ดูเหมือนเส้นเรื่องจะแตกต่างกันชัดเจนค่ะ ที่เห็นเห็นก็คือจะเน้นเส้นโรแมนติกมากกว่า มีเหตุการณ์มุ้งมิ้งสบตาเข้ามาตลอด แถมมี kiss scene ให้สายฟินได้กรี๊ดกันบ่อยกว่าอีกด้วย เรียกว่าสายจิ้นต้องชอบแน่ๆ เนื้อเรื่องส่วนที่เป็นคดีความนั้นจะไม่ซับซ้อนมากเท่าองครักษ์เสื้อแพร ว่ากันไปทีละคดีทีละคดี แต่ก็สนุกไปอีกแบบค่ะ กลับมาที่เรื่องย่อกันสักหน่อย ซูฉือเป็นสาวน้อยที่มีความเป็นมาลึกลับ นางปลอมตัวเป็นชาย ทำงานเป็นนักสืบฝีมือดีของราชสำนัก ต่อมานางได้มีโอกาสร่วมสืบคดีกับเผยเยี่ยนจือ หรือท่านฉีอ๋อง อดีตแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ ที่พลาดพลั้งพ่ายศึกครั้งสุดท้าย บาดเจ็บเรื้อรัง ทำให้ถูกบีบให้ลดบทบาทลง ให้ทำงานเฉพาะที่ฮ่องเต้มอบหมายเท่านั้น ด้วยความเป็นคนฉลาด ไม่นาน ฉีอ๋องก็จับได้ว่านางเอกเป็นผู้หญิง แล้วก็ตกหลุมรักเลยค่ะ ประมาณเกือบจะรักแรกพบ จากนั้นก็เดินหน้ารุกประชิดจ้า ให้ข้าศึกไม่ทันตั้งตัว จัดแจงซื้อบ้านใหม่ ย้ายนางเอกให้มาอยู่กับตัวเอง วางแผนต่างๆนานากะว่ารักจริงหวังแต่ง ต่อมาเมื่อนางเอกรู้ว่าพระเอกรู้ว่าตัวเองเป็นผู้หญิง ก็ได้เปิดใจกับพระเอกแบบเป็นแมนไปเลย ว่ามีใจให้พระเอกเหมือนกัน แหมแน่นอนจริงๆค่ะ ที่ยายบอกว่าแบบแมนแมนก็เพราะนางเอกเนี่ยจะมีนิสัยที่ออกไปทางผู้ชายผู้ชายหน่อย เพราะนางออกจะห้าวๆลุยๆ ตรงไปตรงมา แต่งหน้าก็ไม่เป็น ทำอาหารก็ไม่เป็น ที่สำคัญ รุกกลับพระเอกก็เก่ง ไม่แพ้กันเลยอะค่ะ แบบรุกมารุกกลับไม่โกงจ้า เราคนดูก็ได้แต่วายวายวายนับเป็นอีกเรื่องที่สายฟินไม่ควรพลาดจริงๆเลยค่ะ ที่สำคัญพระเอกน้องใหม่แกะกล่องคนนี้ จางหลิงเฮ่อหล่อละมุนมากจริงๆ อายุแค่ 22 เองนะคะ หน้าใสกิ๊ก ดูกรุบกริบกำลังดี แถมแสดงเก่งมาก สายตาเนี่ยอบอุ่นสุดๆ คิดซีนก็หวานและอ่อนโยนมากๆ ใครชอบเรื่องแนวสืบสวนสอบสวนแบบสนุกๆ ไม่หน่อมแนม เดินเรื่องเร็ว พระนางไม่ดราม่า รักกันตรงไปตรงมา เคมีดีเลิศ จบแบบ happy happy มีซับไทยแล้วตามไปที่ WeTV เลยค่ะ มาถึงเรื่องสุดท้าย Marry Me สามคราวิวาห์รัก ซีรีส์จีนย้อนยุค สืบสวนสอบสวนมาใหม่ล่าสุด เรื่องนี้ก็สนุกไม่ใช่น้อยเลยค่ะ ยายเนี่ยดูทีเดียวยาวๆแบบไม่ข้ามเลย ตอนนี้ยังไม่จบนะคะ ยายก็ต้องคอยตามเก็บอยู่ทุกอาทิตย์เลยค่ะ เห็นพระเอกหน้าคุ้นๆ ใช่แล้ว เขาก็คือพ่อหนุ่มสิงเจาหลิน พระเอกเรื่องท่านอ๋อง เมื่อไหร่ท่านจะหย่ากับข้านั่นเอง เขาอาจไม่ใช่คนที่หล่อที่สุดนะ พ่อหนุ่มคนนี้ แต่เป็นคนที่แสดงดี มีเสน่ห์มากๆค่ะ ครั้งนี้เขาก็มารับบทเป็นคุณชายรองตระกูลหลง เป็นพ่อค้าที่ขึ้นชื่อในความเขี้ยวและความขี้งกยืนหนึ่ง แต่ก็ฉลาดสุดๆ และเป็นคนเจ้าแผนการอีกด้วย ส่วนนางเอกก็สวยน่ารัก นางเป็นลูกสาวร้านขายเหล้า และแถมเป็นศิษย์เอกของปรมาจารย์พินชั้นครู ที่ต้องข้อหาคดีฆาตกรรมหมู่ อันเต็มไปด้วยเงื่อนงำอีกด้วย งานนี้พระนางก็ต้องร่วมมือกันไขคดีเพื่อช่วยอาจารย์ของนางเอก แต่ดูเหมือนยิ่งสืบเรื่องก็ยิ่งซับซ้อน กระตุ้นต่อมอยากรู้ของคนดูมากๆ สำหรับเส้นโรแมนติกนั้น พระเอกเนี่ยแอบปิ๊งนางเอกตั้งแต่แรกแล้วแหละ แต่ทำเป็นปากแข็งหยิ่งมาก คำว่ารักเนี่ยพูดยากเหลือเกิน แต่ด้วยความเป็นคนเจ้าแผนการ เรื่องง่ายๆทำไม่เป็นค่ะ อ้างเรื่องสืบคดีให้นางเอกต้องแต่งงานปลอมๆกับตัวเอง เสร็จแล้วก็เอาจริงเลยจ้า ไม่ยอมเลิกกับนางเอกซะงั้น ตามเรื่องเขาว่าทั้งสองคนเนี่ยต้องแต่งงานกัน3รอบเลยนะ แปลว่ายังไงเรื่องเนี้ยก็ต้องคงจบแบบแฮปปี้แหละ แต่กว่าจะลงเอยกันได้ คงป่วนชวนสนุกน่าดู ใครที่ชอบเรื่องโรแมนติกที่ไม่ดราม่ามาก พระนางฉลาดฉลาด มีประเด็นสืบสวนสอบสวนชวนให้ขบคิด ต้องไม่พลาดค่ะ ใครสนใจเรื่องนี้มีซับไทยตามไปที่ไอฉีอี้นะคะ จบคลิปนี้แล้วก่อนจากกัน ยายฝากให้ช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ Facebook ก็มีไปติดตามกันได้ บ๊ายบายค่ะ